อดีตมาดริดที่อาจจะเป็นอนาคตมาดริดสมองบอลอัจฉริยะรับ เอ็ม วี พี รัวๆที่กัลโช่หน้าตาเหมือนดีบาล่าตอนหนุ่มๆนี่คือเด็กดาวรุ่งอาร์เจนตินาที่เก่งที่สุดในตอนนี้นิโก้ปาซนิโก้ปาซนิโก้ปาซเอ้าใครขอคนนี้มาในเมนครับแสดงตัวด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะไปกด love ให้ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับรหัสสั้นๆใจแชร์ sub ให้ตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับและน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่าลืมนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมกันด้วยนะครับทะเลสาบโคโมได้ลุกเป็นไฟหลังการมาถึงของเด็กคนนี้ฟาเบกาสโคตรเชื่อมั่นในตัวเลยกำลังปลุกปั้นอย่างสนุกมือครับปาสเล่นแบบสนุกตีนมีครบทุกการโจมตีเพราะเขามีสายตาที่มองเห็นช่องว่างของวินาทีก่อนคนอื่นเด็กน้อยจากเตเนริเฟ่พกของมาเต็มแข้งเคยได้โอกาสลุยกับเรอัลมาดริดแต่เบียดเบอร์ใหญ่ๆไม่ค่อยได้ทั้งที่ผ่านอะคาเดมี่ลาบาฟริกาปั้นเขามาให้เก่งแบบฉกาจฉกรรจ์โคโมในมือของฟาเบกาสปฏิบัติการฉกตัวทันทีพร้อมกับโทรไปคุยเองว่าปาสดีเกินกว่าจะเล่นแค่ลีกรองมาโคโมไม่ใช่มาหนีตกชั้นนะมีโปรเจกต์ในหัวเชื่อนะปาสพอได้รับความเชื่อใจเขาก็ใส่สุดครับหกล้านยูโรคือค่าตัวจากนั้นเกาโชก็สั่นสะเทือนไม่เลวสำหรับการทำธุรกิจของมาดริดที่ต้องการลงทุนเรอัลมาดริดก็ใส่เงื่อนไขซื้อกลับไว้ที่เก้าล้านแล้วก็ล็อกเปอร์เซ็นต์ครับหากโคโมปล่อยให้ทีมอื่นอีกที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเงื่อนไขการซื้อคืนที่ใช้ได้ในสามฤดูร้อนถัดไป สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก และ สองพันยี่สิบเจ็ด คูปองนี้ใช้ได้ในราคาตั้งแต่ เก้าถึงสิบเอ็ด ล้านยูโรแต่ปาร์ตดันขยายขอบเขตการเล่นไปเกินกว่าที่คิดไว้มากจากหกยูโรตอนนั้นกลายเป็นประเมินคร่าวๆครับขึ้นมาเป็นสิบเท่าปาร์ตถูกประเมินไปแล้วที่หกสิบห้าล้านยูโรเด็กจากเตเนริเฟ่ที่ได้เข้ามายังลาบาฟริกาศูนย์ฝึกฟุตบอลของเรอัลมาดริดสายเลือดฟุตบอลที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขานั้นมีความเป็นอาร์เจนตินาอย่างเข้มข้นเขาเป็นบุตรชายของปาโบปาสอดีตกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาชุดลุยฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด การเติบโตในครอบครัวนักฟุตบอลอาชีพมักสร้างแรงกดดันมหาศาลแต่สำหรับปาสสภาพแวดล้อมกลับเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามครอบครัวปาสเน้นย้ำเรื่องอิสรภาพและความสุขในการเล่นฟุตบอลมากกว่าการแบกรับภาระชื่อเสียงของผู้เป็นพ่อปาโบบาสนะครับไม่เพียงแต่เป็นพ่อแต่ยังทำหน้าที่เป็นต้นแบบที่สำคัญที่สุดโดยถ่ายทอดบทเรียนเกี่ยวกับความทุ่มเทและความอุตสาหะซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญกว่าพรสวรรค์ดิบเขาอยู่ที่เรอัลมาดริดมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีครับให้พูดกันตามตรงเนี่ยก็เหมือนบ้านสิ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงแรกเริ่มครับที่เตเนริเฟ่นิโก้ปาสครับเคยถูกจับไปเล่นตำแหน่งกองหลังตัวกลางหรือว่าเซนเตอร์แบ็กตามรอยเท้าของพ่อเขาแต่ด้วยทักษะการครองบอลและวิสัยทัศน์ที่โดดเด่นเกินวัยทำให้เขาถูกดันขึ้นมาเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพบกับตำแหน่งที่แท้จริงในแดนกลางการย้ายถิ่นฐานในวัยเยาว์จากสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยไปสู่เมืองหลวงที่มีการแข่งขันสูงเป็นบททดสอบทางจิตวิทยาครั้งแรกครับนิโก้ปาสเปิดเผยว่าช่วงเวลานั้นบังคับให้เขาต้องโตเป็นผู้ใหญ่เร็วกว่ากำหนดซึ่งส่งผลให้เขามีบุคลิกที่นิ่งสงบและมีความเป็นมืออาชีพสูงกว่านักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันโค้ชในอะคาเดมี่เริ่มทดลองใช้งานเขาในหลายบทบาทตั้งแต่กองหลังกองหน้าตัวเป้าปีกจนถึงกองกลางตัวรุกการหมุนเวียนตำแหน่งนี้เป็นปรัชญาของมาดริดครับเพื่อสร้างความเข้าใจในมิติของพื้นที่อย่างรอบด้านจุดเปลี่ยนสำคัญคือการได้ทำงานร่วมกับราอูลกอนซาเลสราอูลโมดิฟายปาสให้กลายเป็นกองกลางตัวรุกเต็มตัวและครูคนสำคัญคนนี้ สอนเรื่องวินัยและความเป็นมืออาชีพ ราอูลมักจะเน้นย้ำเรื่องความทุ่มเทเพื่อทีมมากกว่าความสามารถเฉพาะตัวทำให้ปาร์ตเป็นนักเตะที่ทำงานหนักแบบ work rate สูงแม้จะเป็นเบอร์สิบของทีมก็ตามฝึกฝนวิชาจนเริ่มได้โอกาสในยุคของคาร์โล อันเชลติก่อนที่เรอัลมาดริดจะฝากเลี้ยงไว้กับโคโมปาร์ตมีคุณภาพทุกอย่างในตัวครับรูปร่างที่สูงใหญ่ลีลาบอลคล่องตัวคล่องแคล่วช้าได้เร็วได้ลูกสไนก็มีซองฟรีคิกสั่งตายก็มีแจกปาร์ตถนัดซ้ายแบบธรรมชาติจับทางอย่างยากถ้าตัดเข้าในปาร์ตจะปั่นให้มุดตะข่ายตัวนี้โหดยันในเกมของจริงครับดูเขาเล่นแล้วเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงใครครับลูก้าโบดิตโรนัลโดในร่างที่ห้าวๆหรือว่าคนนี้ครับฮวนโรมาริเกลเม่เพื่อนๆคิดว่าคล้ายๆใครก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับปาร์ตกำลังเพลิดเพลินกับอิสระในการเล่นที่โคโมสื่อมวลชนในอาร์เจนตินาครับให้ความสนใจในตัวนิโก้ปาร์ตอย่างบ้าคลั่งเขาเติบโตอย่างรุ่งโรจน์ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกภายใต้การดูแลของผู้จัดการทีมอย่างเชฟฟาเบกาสคนนี้แหละที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้นิโก้ปาสเลือกโคโมฟาเบกาสเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมเชื่อมั่นในนิโก้ปาสเขามีความคิดความอ่านที่จะก้าวไปเป็นนักเตะระดับท็อปถ้าเขายังคงรักษามาตรฐานนี้เขาจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ได้เท่าที่เขาต้องการสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มรักฟุตบอลครับฟาเบกาสสมัยหนุ่มๆเนี่ยเอาเรื่องนะครับเป็นเด็กลามาเซียมาก่อนก่อนที่จะย้ายไปอาร์เซนอลเชฟฟาเบกาสคือมิดฟิลด์คลาสสูงช่วงที่เล่นให้กับอาร์เซนอลโด่งดังตั้งแต่ยังไม่ ยี่สิบ ก่อนจะไปเล่นที่บาร์ซ่าและเชลซีก็ถือว่าเป็นระดับตัวเทพในตำนานคนหนึ่งของวงการฟุตบอลแชมป์ใหญ่สุดที่เขาเคยได้ก็แชมป์โลกปี สองพันสิบ ครับปาร์ตได้รับอะไรบางอย่างมาจากฟาเบกาสเป็นแน่ครับเท่าที่เห็นเห็นก็คือความนิ่งไม่ลนลานและความมั่นใจที่โคโมปาร์ตไม่ได้เล่นในบทบาทของนักเตะฝึกหัดครับเขากลายเป็นตัวเชื่อมสำคัญในระบบของเชสฟาเบกาสแบบเต็มตัวฟาเบกาสสอนให้เขามั่นใจในการเล่นของตัวเองอิทธิพลของฟาเบกาสส่งผ่านมายังปาร์ตอย่างมากฟาเบกาสทำให้ปาร์ตรู้สึกสงบยามเคลื่อนที่สร้างแนวคิดเวลาได้บอลอย่าทำให้เสียของอย่าสาดมั่วซั่วให้ดูรอบๆให้ดีเพราะฟาเบกาสขึ้นชื่อเรื่องการจ่ายบอลทะลุช่องที่ฉลาดและแม่นยำปาร์ตเล่าว่าเชสมักจะสอนเรื่องการมองล่วงหน้าและการเลือกจังหวะน้ำหนักบอลที่ทำให้เพื่อนเล่นต่อได้ง่ายที่สุดปาร์ตเรียนรู้การหาช่องว่างระหว่างลายกองหลังและกองกลางครับซึ่งเป็นจุดที่อันตรายที่สุดในฟุตบอลสมัยใหม่และปาร์ตไม่ได้ถูกสอนให้เป็นแค่จอมทัพที่ยืนรอรับบอลแต่เรียนรู้การกดดัน pressing และการช่วยเกมรับตามแบบฉบับฟุตบอลอิตาลีที่ฟาเบกาสกำลังวางระบบให้ทีมนั่นคือสิ่งที่ฟาเบกาสครับถ่ายทอดลงไปให้กับปาร์ตภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของฟาเบกาสที่โคโมมีความคล้ายคลึงกับปรัชญาของเป๊ป กัวร์ดิโอลาปาร์ตเล่นเหมือนเป็นเบอร์สิบที่มีความเข้าใจในระบบสามเหลี่ยมและการถ่ายบอลไปมาเพื่อหาช่องเข้าทำและได้รับบทบาทจอมทัพอิสระฟาเบกาสให้อิสระแก่ปาร์ตเต็มที่ครับในการเคลื่อนที่ระหว่างลายเพื่อรับบอลและสร้างสรรค์เกมซึ่งแตกต่างจากบทบาทที่จำกัดในสมัยอยู่กับเรอัลมาดริดและวิธีที่ฟาเบกาสเข้าไปในกรอบเขตโทษเป็นอะไรที่ปาร์ตกำลังเรียนรู้เพื่อให้ตัวเองพัฒนาได้มากกว่าเดิมปาร์ตเหมือนได้รับศาสตร์ฟุตบอลมาจากสองสถาบันครับเด็กๆเรียนบอลที่มาดริดโตมาได้เรียนบอลกับ ดี เอ็น เอ ลามาเซียอย่างเชฟฟาเบกาสสไตล์การเล่นของเขาเลยมีกลิ่นอายของลามาเซียอยู่บ้างถ้าลามาเซียสอนเรื่องการจ่ายบอลเพื่อหาช่องลาฟาบริก้าจะสอนเรื่องการโจมตีที่รวดเร็วและเด็ดขาดและปาสตอนนี้จัดว่ามีครบทั้งสองระบบครับการก้าวกระโดดจากค้าระดับดิวิชั่นสามสู่กัลโช่ พอมาโคโมได้เห็นรุ่นพี่ใน locker room อีก แถมยังได้อยู่กันพร้อมหน้ากับครอบครัว พ่อของปาซยังคลุกคลีกับวงการฟุตบอล ส่วนแม่ก็ดูแลบ้านอยู่ใกล้ๆกัน พัฒนาการก็เลยรุดหน้า ไม่มีเกเร ไม่มีเสเพ ไม่มีนอนดึก ถือว่าได้ไปอยู่กับถูกคน ได้ไปเล่นถูกที่ ฟอร์มก็เลยถูกใจ ได้สร้างตัวเองให้เป็นผู้เล่นที่สำคัญ เป็น playmaker ที่มีสไตล์และสง่างาม ด้วยความสามารถในการเชื่อมโยง ตำแหน่งกลางสนามและการโจมตี ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด และเต็มไปด้วยกลยุทธ์ที่ซับซ้อนในเซเรียอา ปาซได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่โดดเด่นมากกว่าแค่การเป็นปรากฏการณ์ โดยสรุปครับ ปาซในร่างนี้เขามีการสแกนเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ ทำให้เขาสามารถจินตนาการภาพเกี่ยวกับสิ่งรอบข้างได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อรวมกับความเข้าใจในเทคนิคอย่างเฉียบคม เล่นด้วยความเยือกเย็นที่หาได้ยากในนักเตะวัย ยี่สิบ ต้นๆ เขาไม่จำเป็นต้องสัมผัสบอลมากนัก ทุกการตัดสินใจนั้นเฉียบคมและมีเป้าหมาย ปาซเลยหาจังหวะโจมตีได้แบบไม่หยุด หากเขานั้นได้บอล และเมื่อจำเป็นปาซก็พร้อมที่จะจบสกอร์ด้วยตัวเอง สถานะของเขาในวงการลูกหนังโลกณขณะนี้ก็คือ The Architect ครับ หรือสถาปนิกผู้กำหนดทิศทางเกมรุก ดูเหมือนว่าปาซจะได้ก้าวพ้นกรอบของคำว่าดาวรุ่งไปแล้ว เพราะปาซไม่ได้แค่เติมเกมรุกแบบเป็นบ้าเป็นหลัง แต่เขายังได้รับมอบหมายให้กำหนดจังหวะของเกม ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักเตะอายุยังน้อยในการยกระดับตนเองขึ้นสู่สถานะหนึ่งใน playmaker ที่มีอิทธิพลสูงสุดในกัลโช่ได้พบกับบ้านที่เหมาะสมบ่มเพาะปาซได้ดีอย่างยิ่งที่โคโมเพื่อบ่มเพาะอัจฉริยภาพของเขาบนเส้นทางฟุตบอลเพื่อต่อยอดสู่การเติมเต็มศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของเขา ทีมของฟาเบรกาสกำลังกลายเป็นเวทีแจ้งเกิดสำหรับนักเตะดาวรุ่ง ปาซเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุด แต่ไม่ใช่เพียงแค่คนเดียว ความสำเร็จนี้ทำให้เซเรียอาในฤดูกาลนี้มีชีวิตชีวามากขึ้นในระดับเยาวชน ปาซไม่ได้สร้างความวุ่นวาย เขาแค่เดินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆ และความเงียบสงบนั่นเอง มันโคตรจะดัง จนทำให้ทีมระดับใจแอนในยุโรปนั้นหันมามอง การเลือกจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาจะมีความสำคัญต่อการพัฒนาของเขาเช่นกันครับ โคโมพยายามเจรจาขอซื้อสิทธิ์ขาดด้วยเงิน สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรเพื่อลบล้างเงื่อนไขซื้อกลับแต่ถูกเรอัลมาดริดปฏิเสธครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานถึง Hidden Clause ครับหรือว่าเงื่อนไขซ่อนเร้นที่ระบุว่าออปชั่นซื้อกลับนี้ไม่สามารถใช้ได้ในตลาดเดือนมกราคม ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เรอัลมาดริดดึงตัวกลับกลางคันแต่จะเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อจบฤดูกาลปัญหาก็คือถ้ากลับมาจริงๆปาสจะได้รับบทบาทยังไงกันแน่ และเพื่อนๆที่เคยดูปาสว่าไงครับสูตรร่วมในแดนกลางแบบไหนที่เหมาะกับปาสมากที่สุดก็คอมเมนต์มาครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ